โรงพยาบาลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บเดียว ครับ
เราเดินเลยนะ
ผมหมดแล้วโอ้โหคนท้องมีแต่เช้า
ไม่ใช่คุณพายึดนั่งตรงเหลืองข้างหน้าพูด
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
อ๋อครับได้เลยได้เลย
ขยับเลยครับขยับเลยครับขยับเลยครับ
พี่จะไม่ได้บุญนะพี่ทำอย่างนี้นะไม่ฟังนะพี่จะไม่ได้บุญนะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เราเว้นห่างช่องได้เราเว้นระยะอย่างนี้อ่าอย่างนี้
วางดีเอาตักเดียวยื่นหามา
นั่งลงนะครับห้ามนั่งลงนะห้ามยืนนะ
เตรียมยกครับเตรียมยกถวายครับเตรียมยกครับ เตรียมยกเตรียมยกถวายครับ
ข้าถวายไม้ข้าถวายไม้ถวายยกขึ้นด้วยจ้ายกขึ้นด้วยนะ อ่าหลบทางด้วยจ้าหลบทางด้วยถ่ายแล้วหลบนะครับโอเคนะครับเบี่ยงเอานะ เบี่ยงเอาถ่ายเร็วๆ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 หมดแล้วครับหมดแล้วครับ ยกแพ็กน้ำขึ้นยายแม่ยกแพ็กน้ำขึ้นนะครับยกแพ็กน้ำขึ้นนะ ยกแพ็กน้ำรอเด้อถวายของหลวงตานะครับยกแพ็กน้ำรอ ถ้าหลายอันเขาจับไว้นะจับมือจับไว้ไม่ต้องยกอ่าจับไว้อย่างนั้นแหละครับ
จับไว้ครับสองมือจับไว้ครับอันนี้ยก
แพ็กเดียวยกเลยนะครับถ้าจะร่วมกันก็ยกซ้อนกันเลย วางซ้อนกันแล้วจับไว้ อ่าแล้วมือจับไว้นะมือจับไว้ไม่ต้องยกนะครับ
ทำบุญด้วยน้ำเนี่ยพี่น้องจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ท่าน
ยกน้ำรอเลยครับ
ยกแพ็กน้ำขึ้นยกแพ็กน้ำขึ้น
ยกน้ำครับยกน้ำครับยกน้ำครับ ยกน้ำครับ
เปิดทางหน่อยเปิดข้างเปิดข้าง เปิดทางอย่างนี้นะอาสานะให้เปิดอย่างนี้ด้วยเวลาคนถ่ายรูปให้อย่างนี้แหละ เออ ต้องต้องเปิดทางแล้วก็มือมือดันไว้อย่างนี้นะครับถ้า เราก็เปิดให้ถ่ายทุกคนนะแต่ว่าถ้าเราเปิดถ้าเปิดให้แล้วก็ถ้าเจ้าภาพมาเราก็เปิดช่องว่างกว้างๆให้ แค่ไม่ไม่แง่ช่องทาง
ไม่ต้องก้มหน้านะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับ
น้ำคันแรกขอเป็นรถน้ำภูเก็ตก่อนนะครับ
ยกแก้มรอเลย
ยกขึ้นหัวเลยลูก
ยกแก้มรอเลยยกแก้มรอเลย
อ่ายกเลยจ้าคุณยายยกเลยยกคอยเลย ยกคอยเลยจ้ายกคอยเลย
ยายถ้ายกไม่ได้เอามือจับไว้นะมือจับไว้จ้ามือจับไว้นะจับไว้นะยายนะจับไว้ หลวงตาให้เลยหลวงตาให้นมเลยนะหลวงตาให้นม หลวงตาให้เป็นมงคลเลยนะครับหลวงตาให้เป็นมงคลเลยนะครับ นั่งลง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 ห้ามตัด ผู้หญิงหลบผู้หญิงหลบ ผู้หญิงจ้าผู้หญิงจ้าเรียบร้อยนะครับนั่งลงนะครับ แม่เมื่อจับแพ็กน้ำไว้นะแม่จับแพ็กน้ำไว้จ้า
เปิดหน้าหน่อยครับเปิดหน้าหน่อยนะครับ
จับ จับไว้เลยครับแพ็กน้ำจับไว้นะครับยกไม่ได้จับไว้
ไม่ต้องก้มหน้านะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ระวังรถนะคะระวังรถนะ
ยกยกเลยครับ ยกเลยครับ
ฟังไม่เหมือนไม่เคารพหลวงตานะ ฟังหนักนะครับบอกไว้ก่อนนะ
ยกแท่งน้ำรอนะครับ ยกแท่งน้ำรอ